ฉันจะต้องหาเอเลี่ยนให้เจอเลยละ แต่ดูเหมือนฉันจะหามันไม่เจอเลยแฮะ เอเลี่ยนอยู่ที่ไหนนะ ไม่เจอเลย ไม่เจอเลยจริงๆฉันจะลองเข้าไปในนี้ดีไหม นะเข้าไปดีกว่า เราจะเจอเอเลี่ยน เอเลี่ยนอยู่ไหนนะ ฉันยังจะไม่เจอเลยแฮะ เอเลี่ยนเอเลี่ยน เฮ้ยนี่อะไรนี่อะไรเนี่ยเอาไว้ทำอะไร ไม่เจอเอเลี่ยนเลย ว่าแต่มันอยู่ไหนเนี่ยเอเลี่ยนฉันไม่เจอสักตัวนึงเลย เอเลี่ยน รู้สึกว่าฉัน โอ้โอ้ โอ้ โอ้ ในที่สุดฉันก็ได้ปลดปล่อย ทางออกข้าจะได้เจอทางออกที่นำข้าไปสู่ความ อัปมงคลและหวังดี ข้าจะต้องไปหาเจ้าสองตัวนั้น เฮ้บอนนี่ นายเตรียมเล็งปืนเอาไว้ด้วยนะแสงของฉันจะดูไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่ โอเคได้เลย ฉันรู้สึกว่าแสงมันเบา ฉันรู้สึกอย่างนั้นน่ะ บอนนี่เตรียมปืนเอาไว้ด้วยนะ โอเค ไม่เจอเอเลี่ยนที่เราตามหาอยู่เลยใช่ใช่ใช่ ไปไหนเนี่ยเอเลี่ยน ฉันรู้สึกว่าฉันจะไม่เจอเอเลี่ยนเลย ระวังนะเฟรดดี้ฉันรู้สึกว่ามันทำเอง อะไรเนี่ย ฉันได้ยินเสียง ฉันกำลังถูกทำร้ายจากปีศาจน่ากลัว ฮะ อะไร เฮ้ยบอนนี่ฉันฝันร้ายมาแล้วโอ้ยฉันคงจะ นอนดึกไปหน่อย